ทุกคนกันด้วยนะคะ มาเจอกับพอใจกันอีกเช่นเคย ในวันนี้นะคะพอใจก็ มาอยู่กันในเกมซากุระกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา หลายวันมากๆแล้วนะคะ เป็นเดือนแล้วเนาะคิดถึงมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งในวันนี้นะคะพอใจจะพาทุกคนไปดูร้านไก่ KFC ที่พอใจได้สรรสร้างขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แล้วพร้อมจะแจก ID ให้กับทุกคนได้เข้าไปเยี่ยมชมกันด้วยนะคะ ยังมีที่หลายที่เลยนะคะที่พอใจจะให้ทุกคน ได้ไปรับชมกันดูเนาะแต่ว่า ขอเป็นร้านไก่ KFC ก่อนละกันส่วน อันอื่นเดี๋ยวค่อยไปดูกัน คลิปหน้าละกันนะคะ ส่วนถามว่า จะลงคลิปหน้าวันไหนก็คงจะเป็นหลายวันนู้นนะคะเพราะว่า เวลาทำคลิปก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เวลาว่างก็ แบบว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ โอเคป่ะนี่คือร้านไก่ KFC นะคะตอนปัจจุบันนะตอนนี้นะคะยังไม่ได้ ลง ID แต่จะลง ID ให้ตอนท้ายคลิปนะคะโอเค ไปกันเลย กดโหลดแล้วนะคะตอนนี้ โอเคค่ะมาถึงแล้ว นี่ค่ะร้านไก่ KFC ของพอใจนะคะนี่ มาถึงก็คือ KFC นะคะ ส่วนตรงนี้เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นอันนี้เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นอ่างล้างมือนั่นเองแล้วก็มีที่กดน้ำนะคะไม่รู้ว่า ชื่อน้ำเขียนถูกหรือเปล่าแต่ก็พอจะเขียนถูกอยู่บ้างส่วนหนึ่งนะคะ โอเคเข้าไปข้างในเลยข้างในนะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ไว้สั่งไก่ไปกินที่บ้านไม่ก็กินอยู่ที่ร้านนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะแบบ โซฟาไว้นั่งสบายๆตูด นุ่มๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ทอดเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเนี่ยพอใจหาไม่ได้นะคะเลยใช้เป็นเนื้อที่เอามาทาสีย้อมสีให้เป็นสีเหลือง พร้อมกับ จานของเขาที่เป็นสีเหลืองด้วยนะคะ แต่ถามว่ากลมกลืนไหมก็ไม่ค่อยกลมกลืนเพราะว่าเฟรนช์ฟรายมันจะเป็นแท่งแบบแท่งไม่ได้หนาแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้มันจะหนามาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บไก่ทอด KFC ค่ะ โอเค เราไป ดูกันอีกห้องเลยตรงห้องต่อไปก็จะเป็นห้องโต๊ะกินข้าวนะคะ เนอะต้องเรียกว่าโต๊ะกินไก่สิไม่ใช่โต๊ะกินข้าวนะเพราะว่าที่ร้านไก่ KFC มันไม่มีข้าวนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่ห้างไม่ใช่ที่ไหนที่จะมีห้องน้ำนะคะ ร้านไก่เราก็เลยสร้างห้องน้ำมาเป็นร้านไม่ใช่ร้าน เป็นห้องน้ำส่วนตัวของร้านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำข้างในนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำข้างในนะจ๊ะทุกคน ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นป้ายนะคะร้านไก่ KFC นั่นเองนะคะทุกคน ก็มีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับร้านไก่ KFC นะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะคลิปนี้ แค่พามาดูร้านไก่ KFC นะก็แจก ID ร้านให้แค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแจก ID กันเลยดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ก็ผิดค่ะไม่ใช่ คือพอใจก็ไม่ได้เล่นเกมซากุระอะไรบ่อยขนาดนั้นก็เลยอาจจะมีลืมบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็อันนี้ก็ถูกแล้วนี่ก็ถูกแล้วนี่เธอ ขอโทษทีพอดีว่าลืมมานะ โอเค และนี่ก็คือ ID นะคะ เดี๋ยวพอจะค้างแบบนี้ไปนานๆแล้วกันนะ ก็รีบจดหรือไม่ก็รีบแคปหน้าจอให้เร็วที่สุดแล้วกันนะ เพราะว่าให้เวลาแค่20 วิแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพอจะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ทุกคนคงจะจดไม่ก็แคปกันเสร็จแล้วเนาะโอเค ไม่เป็นไรทุกคน โอเค จบไว้แค่นี้แหละ โอเคค่ะ นี่ก็คือ ID ร้านไก่ KFC นะคะ โอเคก็ส่วนคลิปนี้ถามว่าพี่คะพี่จะได้ตัดต่อเหมือนคลิปรีวิวรีสอร์ทไหมขี้เกียจค่ะเลยไม่ได้ตัดต่อ โอเค ดูแบบเปลือยๆเรียบง่ายแบบนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีจ้าทุกคน